หางหมูของเราใช้เวลาอบหนึ่งชั่วโมง อะไรวะ นกเหรอ มากินขนมจีนลายพริกน้ำปลาหางหมูอบโอ่งกับผักสดๆรอบสวนกันครับ ขนมจีนกับก้านพูนสดๆมาเพื่อนๆใครเคยกินบ้างครับก้านพูนอันนี้ไม่ใช่บอลนะน้องๆหนูๆที่ดูนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับอย่าไปกินไปทั่วนะกินบอลไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นก้านพูนนี่ดู อือ
แซ่บมาก ดู จี๊ดจ๊าดมาก หางหมูร้อนๆอยู่เลย อ่ะ อือ อือ ดาดปาก <laughs> ขนมจีนกับยอดผักหนอกริมคลอง มาเพื่อนๆผักหนอกหรือใบบัวบกนะครับ อันนี้อยู่ริมคลองเลย ยั่วๆเพื่อนๆเอ้ย ดู หางหมูของเราใช้เวลาอบหนึ่งชั่วโมง อะไรวะ นกเหรอ อืม ผมอมหล่อมเข้ากันเฉย <laughs> มา ไม่รู้ว่าอะไร
ขนมจีนกับยอดผักกระถินอ่อน
มาเพื่อนๆ มากินข้างทางเลยฮะ อืม แซ่บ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  โอ้ผักกระจอง อืม อืม อะไรวะ เฮ้ย เห็ดโคนใหญ่ เห็ดโคนใหญ่เพื่อนๆคือหมานแท้คือหมานแท้อือเฮ้ย เห็ดโคนใหญ่ ไม่กินแล้วพอพอไม่กินแล้วหาเห็ดดีกว่า <laughs> โอ้หมานหมานหมาน โอ้โห ไม่กินแล้วกินไม่ลงแล้วดู
เจอเห็ดโคนใหญ่เฉย
ไปไปหาเห็ดดีกว่า